ฉันโกรธนะคือเอาเอาไม่ใช่เกมนี้มันมีฉากจูกกันเวยหรือว่าพบเลยหเฟรดี้คุณเป็นนารไนา

อวันนี้ก็สังเกตเห็นเนาะโอหตาดีเหลือเกินเนี่ยอ้ยชายพี่กรหนขางแซนวิชยงอร่อยปปกติแล้วบนี่ใช่ไหมถ้านอนด้วยเนาะเรยชอบทอะไรเตฉันชอบเล่นเกมูกมีน เลีนหน่ยหอทุกแนวโอ้มันโคตรลนเล่นเก่งเก่งมากเลยนาจะบอกให้โอ้แต่แต่ข่าวแล่่าวโอ้ตีบอลนี่โอ้โห